โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ ยินดีต้อนรับทุกท่าน โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบ หมู่ เจ็ด ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เขตบริการโรงเรียน หมู่ เจ็ด และหมู่ แปด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของผอ.ไพปกาผิวดำ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มแย้ม แจ่มใส เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ร่มรื่น สะดวก ปลอดภัย
สวัสดีค่ะ นางไพภกาผิวดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง ลำดับต่อไปขออนุญาตนำเรียนข้อมูลโรงเรียนโดยสังเขปดังนี้ค่ะ อาคารเรียนหลังที่หนึ่งเป็นอาคารเทศบาลสร้างให้ ลำดับถัดไปจะเป็นอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีสร้างให้ ใช้เรียนสำหรับนักเรียนชั้นป สาม และชั้นป สี่ ค่ะ และอาคารเรียนหลังที่สามเป็นอาคารบริษัทพานาโซนิกก่อสร้างให้ โดยโรงเรียนใช้เป็นห้องเรียนห้องพิเศษต่างๆ ดังนี้ ร้านค้าสหกรณ์และห้องดนตรีไทยค่ะ อาคารเรียนแบบ หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า ค่ะ ซึ่งด้านบนจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ทั้งสามห้องเรียนค่ะ โรงเรียนมีโรงอาหารขนาด ห้าร้อย ที่นั่ง ซึ่งเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนในการรับประทานอาหารค่ะ ลานอเนกประสงค์ โดม ซึ่งเป็นที่ทำกิจกรรมของเด็กๆ โรงเรียนมีส้วมสำหรับนักเรียนจำนวนสามหลัง โดยแยกเป็นนักเรียนชายสองหลัง และส้วมนักเรียนหญิงหนึ่งหลัง ในด้านโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนได้รับงบประมาณจากโครงการโรงเรียนคุณภาพ ในการก่อสร้างอาคารเรียนจำนวนสามหลังด้วยกัน หลังที่หนึ่งเป็นอาคารเรียนแบบลอลิงสองหนึ่งสองต้านแผ่นดินไหวใต้ถุนโร่งจำนวนสิบสองห้องเรียน อาคารเรียนหลังที่สองเป็นอาคารเรียนอนุบาลแบบสามห้องเรียน และสุดท้ายเป็นอาคารเรียนอนุบาลแบบสามห้องเรียน จากการที่โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ ทำให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาทั้งในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ด้านหลักสูตร ด้านพัฒนาตัวครูเอง การจัดกระบวนการเรียนการสอน ซึ่งเป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนคุณภาพ ให้นักเรียนเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ และสู่โรงเรียนคุณภาพในลำดับต่อไปค่ะ
ผลงานของผู้บริหาร นางไพผกาผิวดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ มีดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัล ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สนับสนุน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบ็กซ์ อวอร์ด ครั้งที่สิบ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก เป็นตัวแทนแข่งขันต่อในระดับชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสวท โอเบ็กซ์ อวอร์ด ครั้งที่สิบ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน งานของครู นางสาววราพรสมหงษ์ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับเหรียญทอง ประเภทครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เพศวิถีและทักษะชีวิต ในรูปแบบ Active Learning ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววนิสาศรีบรรเทา ได้รับรางวัล ครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดปทุมธานี นายชยาบุญโต ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบเอ็ด นางสาวพรสุดานวรัตน์ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวจิราพร จำปาเทศ ได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบค อวอร์ดส์ ครั้งที่ สิบ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบค อวอร์ดส์ ครั้งที่ สิบ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผลงานโรงเรียนมีดังนี้ โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง โรงเรียนต้นแบบที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยผู้บริหารคณะครูโรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เกิดความเชื่อมั่นต่อชุมชนและผู้ปกครอง